ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอต้อนรับคณะนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา สกร. ด้วยความยินดียิ่ง สกร.ระดับอำเภอฆ้องชัย ขอสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา สกร. ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ ได้กำหนดนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยให้ความสำคัญกับระบบการแนะแนว การเรียน โค้ชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้กำหนดจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของหน่วยงาน สถานศึกษาในสังกัด โดยจัดให้มีระบบแนะแนวสำหรับผู้เรียนในการส่งเสริมให้ผู้เรียนและกลุ่มเป้าหมายได้ค้นพบแนวทางการเรียนและเป้าหมายชีวิตของนักศึกษา สกร. และประชาชนสามารถค้นพบและพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มศักยภาพ การจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ในเรื่องที่สนใจหรือตามความถนัดของตนเอง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมตามความเหมาะสม ทั้งนี้ สกร.ระดับอำเภอฆ้องชัยจึงให้ความสำคัญในการแนะแนว ให้คำปรึกษา และช่วยเหลือให้ผู้เรียนเข้าใจตนเอง สิ่งแวดล้อม และสังคมปัจจุบัน เพื่อให้สามารถตัดสินใจในการเลือกแนวทางการป้องกัน หรือแก้ไขปัญหาของตนเองได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างปกติสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคม จากการเข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ โดย สกร.ระดับอำเภอฆ้องชัย มีการจัดตั้งศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน มีการจัดทำคำสั่งคณะทำงานระดับอำเภอ ในการจัดการเรียนรู้ ให้มีระบบแนะแนวให้คำปรึกษาทั้งด้านการศึกษา ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลือกสายอาชีพ และหลักสูตรที่เหมาะสมกับความสนใจ และศักยภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาตามศักยภาพของผู้เรียน เช่น แนวทางการศึกษาต่อ โครงสร้างของหลักสูตร หรือการวางแผนการเรียน เป็นต้น ด้านการประกอบอาชีพ แนะแนวเกี่ยวกับโอกาสทางอาชีพในพื้นที่ และแนวโน้มของตลาดแรงงานในระดับท้องถิ่นและประเทศ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนได้ค้นพบอาชีพที่เหมาะสมกับความสามารถ ความถนัด ความสนใจ เตรียมตัวเพื่อประกอบอาชีพที่ตัวเองเลือกได้อย่างเหมาะสม ด้านส่วนตัวและสังคม ให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาและการจัดการความเครียด เช่น การเรียน การทำงาน หรือปัญหาส่วนตัว พัฒนาทักษะชีวิต Life Skill เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในสังคม เช่น การบริหารเวลา การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นการช่วยเหลือผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิต มารยาททางสังคม การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขต่อไป เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสได้ทราบล่วงหน้าถึงการวางแผนให้สอดคล้องกับความต้องการของตนเองได้อีกด้วย เนื่องจากผู้เรียนมีความแตกต่างในวิถีชีวิตหลากหลาย ตามบริบทของครอบครัว ชุมชน และสังคม ประกอบกับสังคมในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านเศรษฐกิจ การทำงานอาชีพ วัฒนธรรม การศึกษา เป็นต้น โดยมีการแนะแนวและให้คำปรึกษาทั้งเป็นกลุ่มและเยี่ยมบ้านรายบุคคล เพื่อให้ครอบคลุมกับกลุ่มเป้าหมายของผู้เรียนทั้ง 5 ตำบล สกร.ระดับอำเภอฆ้องชัย ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา สกร. ขอบพระคุณครับ